สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ผมมาใส่นะครับใส่ลันนะครับดักปลาไหลนะครับเนี่ยผมสูตรเดิมนะครับแบบเดิมนะครับหอยเชอรี่2แล้วก็มีกระดองปูเล็กๆนะครับ นี่ครับลอกลิ้นนะครับเหมือนเดิมนะครับนี่ครับเนี่ยผมจะสาธิตในการใส่นะครับ เนี่ยคือการใส่ผมก็เปิดแหวกแล้วก็สอดเข้าไปนะครับ นี่ครับ วิธีการใส่นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับเนี่ยง่ายๆแบบนี้ครับแล้วก็ดึงถอยหลังนิดหนึ่ง นะครับ แล้วก็กดนะครับกดให้ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมจะเด็ด ยอดใบผักกระเฉดนะครับมาโปะปิดไว้นะครับนี่ครับแต่หลังจากนั้นก็ต้องจุ่มน้ำให้มันก่อนนะครับให้มันเย็นนะครับแล้วก็โปะปิดไว้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะเนี่ย ครับง่ายๆครับแบบนี้นะครับ เนี่ยผมจะใส่แค่นี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับจะมาดูกันนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวไปใส่ก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะครับนี่ครับ เนี่ยนู่นที่ผมใส่ไล่มานู่นนะครับไอ้ตรงนี้เคยใส่นะตรงนี้ แต่ผมจะใส่แบบแอบตามคลองนะครับเนี่ยยาวไปเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้ผมเคยใส่แล้วแต่มันไม่ถูกนะครับเนี่ยหลอกข้างๆนี่ครับไม่ถูกนะครับอันนี้นาข้าวครับนาปีนะครับ เนี่ยช่วงเช้านะครับเนี่ยครับเนี่ยนะมองเห็นนะครับนะ ข้าวเขาเสียหายนะครับมาเนี่ยครับไปดูกันนะครับฝั่งโน้นนะครับเริ่มต้นนะนี่ครับ เนี่ยวิธีการใส่นะครับเริ่มต้นนะครับ เนี่ยครับใส่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับจำได้ไหมครับ อ่ะมาดูกันนะครับ นะผมจะใส่ไล่ยาวไปเลยนะครับอ่ะ มาดูกันเลยนะครับ นี่ครับ รู้สึกว่าเบานะครับ ไม่เข้านะครับ โอเคไม่เข้านะครับเอาดูต่อไปนะครับ อ้าวหาไม่เจอนะครับ มันผักกระชูดมันอันนี้มันมองไม่ออกนะครับ เพราะว่าเนี่ยเรายังอยู่ตรงไหนนู้นแถวแถวนี้นะครับ นะครับเราเจอแล้วนะครับเพราะว่าเนี่ยครับมันจะใกล้ๆกันนะครับเนี่ยมีผักกระชูดโปะปิดไว้นะครับใบยอดมันนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมโอเคเลยครับนี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับเหยื่อหอยเชอรี่2ตัวแล้วก็เศษปูนิดหนึ่งนะครับนี่ครับ โอเคเลยครับนี่ครับนะเดี๋ยวผมจะใส่กระสอบก่อนนะครับ ดูต่อไปนะครับ นะครับเนี่ยเห็นโปะปิดไว้นะครับ ดูต่อไปจะถูกไหมนะครับเนี่ยลงผักกระเฉดนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ โอเคเนี่ยครับ แค่นี้ผมก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ดูต่อไปนะครับ มอเตอร์ไซค์แอร์ตามคลองยาวเลยนะครับ นี่ครับทดสอบง่ายๆนะครับ น่าจะเป็นที่หมายด้วยนะครับถ้าหมายสวยก็ปลาไหลเยอะนะครับนี่ครับเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ โอเคเลยนะครับ ดูต่อไปนะครับ นี่ครับมันจะสอดวางง่ายๆนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ นี่ถือว่าผ่านนะครับ นี่ครับ เห็นหอยเชอรี่2นะครับ ดูต่อไปนะครับ นี่ครับ น้ำลดลงนิดหนึ่งนะครับ ไม่เข้านะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เข้านะครับมันก็มีบ้างนะครับเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ ดูต่อไปนะครับ นะผมจะลงไปนะครับ มันจะสอดวางตัวนี้นะครับ ไม่เข้านะครับดูต่อไป ถูจังหวะน้ำลดลงนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องขยับลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ไม่เข้านะครับ ดูต่อไปนะครับ ดูลองดูนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับนี่2ตัวนะครับ โอเคเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเทใส่กระสอบก่อนนะครับ ตรงโน้นนะครับเนี่ยผมก็ใส่ไว้นะครับ แล้วก็ใส่ตรงโน้นอันนึงนะครับ ผมจะใส่เป็นจุดนะครับ นะไปดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ นะผมไล่มาจากโน้นมาแล้วครับเนี่ยมาถึงนี่แล้วนะครับ มาดูกันนะครับ เรียบร้อยเจอแล้วนะครับเจอหางมันนะครับ นี่ครับ เจอแล้วครับถือว่าถูกนะครับนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับเนี่ยนะครับถือว่าผ่านนะครับ นี่ครับ ผักกระชูดนะครับเยอะนะครับ ดูต่อไปนะครับ เนี่ยผมใส่ตรงนี้นะครับ เนี่ยฝั่งโน้นผมก็ใส่นะ1 2 3 4 5นะครับใส่ไล่ไปเลยนะครับเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ คือที่ผมใส่เนี่ยผมใส่แล้วก็ทิ้งไว้นะทิ้งไว้น้องประมาณเกี่ยวข้าวเสร็จผมจะเก็บลันกลับนะครับ มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ไม่เข้านะครับ ไปดูต่อไปนะครับ นี่ครับผมเดินมาฝั่งนี้นะครับโน่นฝั่งโน้นที่ผมยกตะกี้นะครับ แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับตรงมุมๆนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับเข้านะครับ นี่นะครับโอเคเลยนะครับนะเทปอะไรก่อนนะครับแล้วก็ใส่กลับคืนนะครับ ส่วนในหอยที่ล็อกนะครับล็อกงานะครับเนี่ยครับส่วนหนึ่งนะครับเนี่ยไหลลงแล้วนะครับ เนี่ยหอยเชอรี่2นะครับ เดี๋ยวเทปลาไหลก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่กลับคืนนะครับ ดูต่อไปนะครับ การใส่ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับแค่สอดต่อเข้าไปนะครับแค่นั้นเองครับ ไม่เข้านะครับ ดูต่อไปนะครับ นะครับจะถูกไหมดึงออกเลยนะครับ ไม่เข้านะครับ นะดูต่อไปนะครับนะลงผักกระชูดนะครับ อัดแน่นเลยนะครับ ดูต่อไปนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับโอเคเลยครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยดงผักกระชูดนะครับ ดูต่อไปอันนี้สุดท้ายแล้วนะครับ น้ำอาจจะลดลงนิดหนึ่งนะครับ ไม่เข้านะครับอ่ะโอเคนะครับ นี่ครับผมช่วงนี้เนี่ยนาปีนะข้าวนาปีนะครับเนี่ยช่วงนี้ก็มีต้นข้าวบ้างนะครับเหลือมาเนี่ยผมจะเดินกลับนะครับ เนี่ยครับ อยู่ตรงโน้นที่ผมใส่นะครับนี่ครับ อันนี้ผมเดินนะครับเดินจะกลับบ้านแล้วนะครับนี่ครับกระสอบใส่ปลาไหลนะครับ จะต้องใส่น้ำนิดหนึ่งนะครับเนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวเดินไปหารถก่อนนะครับ นี่ครับมาถึงรถแล้วนะครับอันนี้ข้าวนาปี เนี่ยถ้าช่วงเขาเกี่ยวข้าวเสร็จผมก็ขี่รถลงไปเลยนะครับลงไป นะครับอันนี้ ในข้าวนาปีนี้ตอนนี้ผมมาถึงบ้านแล้วนะครับเนี่ยผมจะเลยแวะผ่านร้านไปซื้ออาหารกบนะครับก็จะให้อาหารลูกปลาไหลนะครับ เดี๋ยวจะแก้เชือกก่อนนะครับ นะครับเนี่ยครับวางก่อนเดี๋ยวเอาถังนะครับเหมือนเดิมนะครับต้องใส่ถังแล้วต้องล้างก่อนนะครับเราจะเก็บขังไว้ในวงบอปูนนะครับ เปิดเติมน้ำก่อนนะครับ แล้วพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปดูอีกที่หนึ่งมะรืนนี้ก็ไปดูอีกที่หนึ่งนะครับนี่ครับ ผมจะใส่เป็นจุดเป็นจุดนะครับ นะครับเดี๋ยวเราเทปแล้วก็เด็กครับปลาไหลนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะแก้เชือกเตรียมเทนะครับ มาเทไปเลยนะครับ นี่ครับ เนี่ยโอ้มีตัวนี้กระโดดออกเลยนะครับ มาจับมันลื่นนะครับมือข้างเดียวครับมืออีกข้างหนึ่งถ่ายมือถือนะครับจับมือถือนะครับ แล้วค่อยๆจับนะครับ จับมือข้างเดียวนะครับ นะโยนไปเลยเนี่ยครับ <laughs> นี่ครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดฝานะครับนะปิดฝาแล้วก็เทน้ำออกนะครับ จะให้ท่านดูปลาไหลด้วยนะครับ เทออกไปเลยนะครับ นะครับผมจะขังไว้โน่นนะครับเป็นจุดเป็นจุดที่ใครที่มันนะครับ นะครับไปดูนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับดูแล้วก็ประมาณโลกว่านะครับ ไม่ถึง2โลนะครับประมาณโลกว่านะครับ นี่ครับประมาณนี้ผมจะได้ขังไว้นะครับเนี่ยมีหลานมาดูด้วยนะหลานครับ เนี่ยนะครับ <laughs> นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมก็ใช้แค่10กว่ากระบอกนะครับ นะครับ เนี่ยผมจะขังปลาไหลไว้นี่นะครับ อันนี้ถังนี้ว่างเปล่านะครับ ไม่มีอะไรครับ มีแต่น้ำเปล่านะครับ เนี่ยที่ผมขังกับขังนี่นะครับ แล้วก็นี่ แล้วก็บ่อนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้อาหารลูกปลาไหลนะครับเนี่ยบ่อลูกปลาไหลนะครับบ่อคู่นะครับเนี่ยครับที่ผมซื้อมานะครับ ถุงละ100นะครับ ถ้าเป็นกระสอบก็680นะครับ อาหารกบนะครับ อันนี้โปรตีน37นะครับ เดี๋ยวโยนให้เลยนะครับ ให้สักกำหนึ่งนะครับ นะบ่อนี้นะครับ อันนี้มันลูกนะครับ ลูกปลาไหลก็ต้องกินอาหารเม็ดนะครับ นะเดี๋ยวจะดูนะครับ นะเริ่มนะครับ เริ่มออกมาแล้วนะครับนี่ครับ ผมจะให้ทีละนิดแบบนี้นะครับ ทำหมดแล้วค่อยๆเติมนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ จะออกมากินนะครับ โอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ